บุกกินอาหารซีฟู้ดกันที่ครัววังมนัสที่ใช้เวลาขับรถจากกรุงเทพเพียงแค่ไม่ถึงสองชั่วโมง ก็จะได้กินอาหารรสชาติอร่อยๆแบบนี้แล้ว ร้านนี้เขาคัดแต่วัตถุดิบคุณภาพดี ปูก็เนื้อแน่น อื้อหือน่ากินซะหมดทุกอย่างเลยอะร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่รสชาตินะทุกคน เพราะว่าเชฟเนี่ยแต่งจานมาแบบสวยงามมาก ที่เห็นปูแน่นๆ กุ้งตัวใหญ่ ๆ อย่างนี้นะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะทุกคน เพราะว่าเขาคิดเป็นต่อกิโลจ้า อันนี้ก็คือสภาพตอนกินก็คือฟินมากทุกคน ถ้าใครชอบของทอดนะก็คงพลาดไม่ได้กับโดนัทกุ้ง อันนี้เนื้อเด้งมาก ต่อไปก็คือแกงส้มไข่ปลาริวกิว และเมนูสุดท้ายเลยค่ะ เป็นกุ้งราดซอสมะขามอ่ะที่นี่เขามีห้องรับจัดเลี้ยงด้วยนะ ส่วนใครที่สายซีฟู้ดก็ต้องห้ามพลาดเลยกับร้านครัววังมนัสค่ะ